สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาหาตามหาเพื่อนผมที่มาหลุดเข้าในแมปนี้ไม่คือแมปอะไรไม่รู้ ถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกผมด้วย ไป เขาเป็นตากล้องครับ ตากล้อง โทรศัพท์ผมจะแหลกๆหน่อยนะครับ เออ เออเจอแล้วเจอแล้ว ไปนั่งข้างๆเขาดีกว่าแป๊บนึงแป๊บนึง นั่งข้างๆเลย อ่า มันดูอะไรกันวะเนี่ย ถ้าใครรู้ว่าแบบนี้มันเล่นยังไงบอกผมด้วยนะครับ โอเคครับ นี่ดูครับนี่ โอ้ผมนั่งข้างๆคนตากล้องเลยนะครับ ตอนนี้ผมได้ตามหาเขาเจอแล้ว โอ้โห ตอนนี้ผมโคตรแหละแป๊บนึงแป๊บนึง เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดำเนินเรื่อง อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูคลิปนี้แบบตั้งใจกันนะครับ อ่า มีตัวละครเดินออกมา ชื่ออะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออก โอเค เนื้อเรื่อง ผมเคยดูนะ เหมือนตะกูเอ้ย เหมือน เหมือนการ์ตูนนี้ผมเคยดูอยู่ตอนเด็ก เฮ้ย คุยกัน เออ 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 เดี๋ยว เดี๋ยวเสียงมันแหบ เอ้ย เดี๋ยวเสียงมันแบบ มันกระตุกเนาะ เออ คิดเหมือนผมไหมว่าเสียงมันแปลกๆ อันนี้ผ่าน ผ่าน เวลาผ่านไปเหรอ เฮ้ย นูบ นูบเบคอน กับผมแดง เดินไปไหนเอ้ย นูบเดินข้ามถนน เฮ้ย อ๋อ นูบ นูบเดินกลับบ้านเหรอ ใช่บ้านนี้บ้านเขา อันนี้แม่ ใช่แม่เขา น่าจะแม่แหละ เอา เอาไปไหนแล้วอ่ะ จบแค่เนี้ย โอ้โห แป๊บเดียวเอง โอ้ย เกมนี้ผมเคยเล่น มันเป็นเกมเหลี่ยมๆแต่ผมไม่อ่านให้ทุกคนดูเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอ่านให้ทุกคนดูกันนะครับ
ข้ามมากับข้า
อ่า
ได้รับการสนับสนุน
เออ อะไรวะเนี่ย
ห้า ข้าม
เฮ้ย
บ่ทัน
โอ้โห
จะจบในอีกเก้าสิบหก
มันคือตัวอะไร มันแปลกๆนะเนี่ย มันผมไม่รู้มันคือตัวอะไรด้วยซ้ำอ่ะ โอเค เฮ้ย นูบ แล้วก็ไอ้ขาว กับว้าย เอ้า โดนอะไรตัวอะไรวะ คล้ายๆตัวร้ายนะครับ ใครรู้คอมเมนต์มาบอกด้วยว่าคือตัวอะไร เอ้า เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนระเบิด เออ เมื่อกี้ทุ่งหญ้า ภาพทุ่งหญ้า อ่า เฮ้ย โอ้โศกนาฏกรรม เอ้ย โศกนาฏกรรม อุ้ยระเบิด โอ้โห โอ้โห อะไรวะน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า จบเหรอ เอ้า จบแบบ โอ้โห เออ ไปดูกันต่อ อุ้ย เหมือนว่าจะอยู่ในเครื่องบินนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เครื่องบินโต เครื่องบินโต
แถบความคืบหน้า
เครื่องบินตกใช่ปะเครื่องบินโต
หนึ่งนาที
โอ้โห
สิบเอ็ดวินาทีสิบหนึ่งนาที
โอ้เจอทุ่งหญ้า โอ้โห อย่างสว
สี่สิบเจ็ดวินาที
ย โอ้โห สวยจังบ้าแล้ว โอ้โห ระเบิดปะน่ะ จอดอย่างนั้น โอ้โห โอ้โห
มีผู้ป่วยที่โมโหออทิสติก อยู่ยิ้มหนูแย้ม
จอดอย่างนั้น จะรอดไหมเนี่ย จอด จอด ถ้าจอดก็แปลกๆ เอ้า น่าจะตายหมดทั้งคันนะ เอ้ย ตาย ตายหมดทั้งลำอ่ะ เฮ้ย ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ครับ โอ้ มี มีไดโนเสาร์ตัวนี้เป็นพระราชา เอ้า เออ มี เว้ย แมงมุมอยู่ข้างๆ เอิม เอิม ผู้ชายคนหนึ่ง มี เขามีแมงมุมอยู่ข้างๆ อันนั้น อันนั้นคือแมงมุมใช่ไหม ดูก็รู้ว่าแมงมุม นั่นมันคืออะไร สัตว์เลี้ยงเขาเหรอ เอ้า จบแล้ว แมปนี้มีแต่คนสร้างแมปแปลกๆ
I need healing.
เอาเว้ย ตากล้องหาย
Red Robin.
ตากล้องหายแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวทุกคนดูกับผมกันนะ ตากล้องหาย เอาเฮ้ย ผมต้องตามเข้าไปในแมปแล้ว เดี๋ยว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 หาทางออกกัน หาทางออกกัน นี่นี่นี่ นี่นี่นี่คุณครับ คุณครับ คุณมีเอิมคุณหาทางออกให้ผมหน่อยนะไหมผมอยากออกแล้วอ่ะ อู้ทางออกก็อยู่ด้านหลังน้อยอ่ะ ด้านหลังด้านหลังอ่ะ ว้าว ของครับ ตรงนี้สินะ ต่อแตะต่อแตะต่อแตะว้าว ว้าว ว้าว ว้าวว้าวว้าว แป วแป้วว้าวว้าว จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ว้า